สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมน วนเกษตรครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูการทดลองสีนะครับ ของกระท่อมดินซึ่งทดลองมาแล้วหลายสูตรนะครับซึ่งตอนนี้ก็น่าจะลงตัวแล้ว โดยการผสมไปผสมมานะครับ เพราะว่าตามที่ข้างล่างที่เห็นนี่ก็จะเป็น สูตรเก่านะครับมันก็จะกร่อน ประมาณนี้นะครับ ร่อนลงเลยนะ ไม่เกาะกำแพงไม่เกาะ ผนังดินเลยนะครับไม่เกาะเลย ก็สูตรนี้ใช้ไม่ได้นะครับก็จะไป ด้วยสูตรข้างบนครับเราจะไปทดสอบด้วยกันว่า ทำสูตรนี้ขึ้นมาแล้วมัน มีความทนทานต่อน้ำ ฝนหรือโดนสายยางฉีด หรือโดนต่อ แดดต่อแสงได้ดีขนาดไหนครับเราจะไปทดสอบกันว่า อันนี้ฉาบได้มาวันครึ่งนะครับคือสาบฉาบมาเมื่อวานก็ตากแดดไว้ประมาณครึ่งวัน ฉาบตอนเย็นเมื่อวาน ก็ตากแดดไว้ประมาณครึ่งวันตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วครับ ก็จะทำการทดลองดูว่ามันจะ ลอกไหมมันจะหลุดจากกร่อนไหมครับ ซึ่งสูตรสีก็ ก็จะ ทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาทดสอบกันว่าผมจะเอาน้ำ เอาน้ำสาดเข้าไป ด้วยเอา ผ้า โฟมน้ำโฟมน้ำ สาดเข้าไปให้มันชุ่มนะ ชุ่ม ให้มันชุ่มเลย เราจะไปทดลองดูกันว่ามันจะหลุดไหม ซึ่งถ้าโดนฝนหนักๆ สองสามวันติดนี่ฝนสาดติดๆนี่ มันจะมีผลกระทบไหมสำหรับกำแพงของเรานะครับเราต้องทดลองขนาดนี้เลยแหละ ไม่งั้นมันมันจะอยู่กับเราไม่ได้นาน เราก็จะใช้มือถูนะมือถูดูประมาณสักยี่สิบครั้งถ้าเกิดว่ามันมีการหลุด ร่อนออกมานี่ ก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับถ้ามันมีหลุดหลุดเป็นรอยออกมาร่องใหญ่ๆเลยเนี่ยถือว่าพลาดนะครับถือว่า ยังใช้ไม่ได้ นะครับจะถูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ายี่สิบแล้วนะครับ โอเคยังไม่หลุดนะครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามเจ็ดสามแปด สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าสิบครั้งก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีกร่อนนะฮะ ก็ถือว่าห้าสิบครั้งนี่ ก็ค่อนข้างที่จะ เหนียวแล้วครับเหนียวแล้ว ถึงจะเป็นหกสิบ ถูไปอีกถูจนไปเรื่อยๆดูที่มันจะออกไหม น้ำหนักก็การกดก็กดพอสมควรนะครับเพราะว่ากด จินตนาการถึงเป็นฝนที่ว่ามันจะหล่นลงมานะครับ ที่มันสาดมาหนักๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมก็ไม่ไม่หลุดนะครับยังอยู่เหมือนเดิม ถูไป ก็ถือว่าใช้ได้แล้วสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ นี่ครับ ก็ไม่ได้ใช้ สูตรตามในอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ เพราะว่าไปซื้อ อ่าปูนขาว อ่า ที่เป็นยี่ห้อที่เขาใช้กันแบบการเผานะครับ เขาจะเปลือกหอยจริงๆค่อนข้างที่จะแพง ซึ่งไป search ดูในอินเทอร์เน็ตมันก็ อ่ายี่สิบกิโลต่อห้าร้อยบาทเลยนะครับ ปูนอ่าปูนขาว ไม่ใช่ปูนขาวอ่าใด อ่าที่เขาทำ ที่หว่านปรับสภาพดินไม่ใช่นะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจนึกนึกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ไปไปซื้อมาทดลองมันเป็นขุยอย่างนี้นะมันก็หลุดกร่อนไปเลยนะน้ำสาดไปนะ ตามที่สภาพเห็นแล้วครับหลุดออกไปเลย อันนี้ก็ก็ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นสูตรเฉพาะของผมของผมเองนะครับ ก็จะ คิดขึ้นมาเอง ก็ได้แล้วครับ ได้แล้ว ก็ถือว่า เหนียวแล้ว ก็จะทำการฉาบในวันต่อๆไปนะครับ ก็คิดกว่าคิดกว่าจะคิดได้นะครับ ก็ทดลองไปตั้งหลายสูตรเลยนะครับ โอ้โหดูดิครับ มันก็หล่อนร่อนเสีย ผิดหมดครับ มันไม่ใช้ไม่ได้เลย นี่ก็ กร่อน โดนน้ำดีๆก็กร่อนไป ก็มีทดลองใหม่อยู่สองสูตรนี้ ก็จะให้ท่าน กำลังจะทดลองกันเหมือนกัน ว่ามันจะได้ผลไหม แต่ว่าสูตรนั้นใช้ได้แล้วครับ สูตรที่ พาท่านผู้ชมได้เห็น เมื่อสักครู่ แต่สูตรสองสองสูตรนี้ยัง กำลังรอแห้งนะครับ ถ้าแห้งแล้วก็จะทดลองอีกทีหนึ่งว่ามันได้ไหม ถ้ามันได้เราก็จะใช้สูตรสองสูตรนี้ก็ดังได้เลยครับ จะไปดูสูตรไหนที่มันประหยัดต้นทุนมากที่สุดนะ ประหยัดที่สุดเราก็จะเอาสูตรนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง อ้ายแมน แมนเกษตรนะครับ เราจะทำ เรื่องกระท่อมบ้านดินเรากันว่ามันจะ อยู่ที่โดนขนาดอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับ สำหรับกระท่อมดินของผม ซึ่งสูตรนี้น่าจะใช้ได้ผลแล้ว หลังจากทดลองมาหลายสูตรแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ สวัสดีครับ